สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นนิเคอิบ่ายนะครับ หุ้นนิเคอิบ่ายของวันที่ยี่สิบเก้านะครับ ยี่สิบเก้านะครับ ยี่สิบเก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับสำหรับหุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับจะมีให้ชมทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับวันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับสีเหลืองสีเหลืองสดใสสดใสนำโชคมาให้ทุกๆท่านนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะ มั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับอ่าเราก็มาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้มีอะไรมาฝากบ้างนะครับจดเอาทุกตัวนะ สำหรับรอบเช้าเข้านะครับผ่านนะอ่าก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยท่านที่โชคยังมาไม่ถึงก็ขอให้สู้สู้ถ้าเกิดสู้ไม่ไหวถ้าเหนื่อยก็ขอให้พักนะครับลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับขอขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับอืมนิเคอิบ่ายเลขต่ำนะหนึ่งสองสามนะครับเน้นที่หนึ่งกับสองนะครับสามคือตัวรองนะชุดวินหนึ่งสองสามเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับส่วนลูดวิ่งก็หนึ่งกับสองนะครับฟันธงที่หนึ่งนะหกหนึ่งหนึ่งหกเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งหนึ่งแปดเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สองหกหกสอง เจ็ด สองสองเจ็ด แปดสองสองแปดเก้าสองสองเก้าศูนย์สองสองศูนย์นะครับประมาณนี้นะครับตัวรองคือสามนะครับสามนะใครชอบสามก็จัดไปนะครับลองนะครับประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับจดเอานะครับทุกตัวเลยทุกตัวเลย เพื่อเป็นแนวทางนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะ ทางไปไหนอ่ะอ่า แนวทาง ทางไป ไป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  <laughs> คิดบวกนะครับคิดบวกนะอย่าบอกว่าทางไปทาง นั้นนะอบอกว่าให้ทางไปแห่งความสุขอ้าวความโชคดีความเฮงเฮง ความมั่งมีสีสุข ก็พูดไปอย่างนั้นแหละเนาะดีกว่าพูดลบเนาะ ปลอบใจตัวเองไปด้วยประมาณนี้คิดบวกไปตามนี้นะครับประมาณนี้นะครับ อ่ามาดูที่สเต็ปของมันก็คือใครชอบ วินก็ตรงนี้ใครชอบลูดวิ่งก็ตรงนี้ใครชอบเจาะก็ตรงนี้นะครับวันนี้เคอีบ่ายนะครับ จดเอาทุกตัวนะครับดูไม่ทันมือแตะวิดีโอพักไว้นะอ่าพบกันใหม่นะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้พบกันใหม่สำหรับวันนี้ก็ เท่านี้ก็แล้วกันดอกซากุระข้างหลังอาจารย์นะ บานเต็มสะพรั่งเลย นึกว่าดอกกะเล้าเนาะ ถ้าบ้านนอกแถวๆบ้านอาจารย์นะต้นดอกกะเล้าสีคล้ายๆกันเลยอืม ดอกกะเล้านะครับประมาณ ครับก็ขอขอบพระคุณนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับลุ้นลมเพื่อความบันเทิงอ่า